พาคุณผู้ชมไปที่ภาคใต้กันบ้างนะคะไปติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าหลังจากที่มีคนเข้าไปแอบเผารังนกที่จังหวัดพัทลุงนะคะซึ่งเขาบอกว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการพิจารณาจัดเก็บอากรรังนกโดยเป็นผู้ชี้ช่องทางให้มีการขโมยนอกจากนี้นะคะยังพบว่าที่ผ่านมาหลายจังหวัดในภาคใต้มีการตั้งราคาสัมปทานการเก็บรังนกสูงมากเพราะว่าไม่ต้องการให้ใครได้รับสัมปทานค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่นี่กันก่อนนะคะไปดูสภาพเกาะรังตำบลปากคลองอำเภอเมืองชุมพรเกาะสัมปทานรังนกที่นายประกิตแข่งนันรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากคลองทำได้เพียงนำสื่อมวลชนล่องเรือชมรอบๆเกาะนะคะโดยไม่สามารถขึ้นไปบนเกาะได้แม้จะเป็นช่วงว่างเว้นจากสัมปทานมีเพียงอาสาสมัครไม่กี่นายเท่านั้นที่เฝ้าอยู่ ซึ่งในปี 2556 ค่ะมีการเปิดประมูลรังนกในเกาะนี้นะคะในราคา 400 ล้านบาทเมื่อระยะเวลาสัมปทานหมดลงในปี 2561 คณะกรรมการจัดเก็บภาษีอากรรังนกจังหวัดชุมพรได้ตั้งราคาไว้สูงถึง 800 ล้านบาทนะคะก็เท่าตัวจนเวลาล่วงเลยมาเกือบ 3 ปีก็ได้มีการเปิดประมูลไปแล้วนะคะ 11 ครั้งยังไม่มีบริษัทไหนสนใจเข้าร่วมประมูลจนล่าสุดค่ะต้องปรับลดราคากลางลงมาเหลือเพียง 150 ล้านบาท นอกจากจังหวัดชุมพรแล้วที่จังหวัดตรังแล้วก็พังงาก็ไม่มีผู้คนสนใจเข้าร่วมประมูลเช่นกันเพราะบริษัทรังนกต่างทราบกันดีค่ะว่ามีการลอบขึ้นไปขโมยรังนกในช่วงที่มีการเว้นว่างสัมปทานจนรังนกเหลืออยู่ไม่มาก ส่วนความคืบหน้าการขโมยรังนกที่จังหวัดพัทลุงล่าสุดนะคะชุดสืบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติยุติการตั้งวอลลุ่มชั่วคราวหลังได้เรียกคนงานบริษัทรังนกมาตรวจสอบลายนิ้วมือแต่ก็ยังไม่ได้รับการ รับรายชื่อจากเจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังรังนกนะคะ ก่อนหน้านี้ตำรวจก็ได้มีการแกะรอยพยานหลักฐานพบผู้ต้องสงสัยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการโควต้าผู้ทรงคุณวุฒิที่มีหน้าที่ตรวจสอบความเรียบร้อยบนเกาะและยังเป็นผู้ชี้ช่องทางให้มีการขโมยรังนกจนเกิดความเสียหายมหาศาลค่ะ